ไปหาปลากันปะ ตีสวัสดีครับ
เอาหนักเอาน้ำหนัก
มาเล่นกล้อง
ครับ
โอ้ยหนูอ่ะพี่แบงค์เอา
ครับฟิววันนี้เป็นไงบ้างการชกของเราเหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่ครับ
นะฮะการเตรียมพร้อมก่อนหน้าการชกวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ซ้อมมาดีอยู่ซ้อมมาเยอะอยู่ครับ
ซ้อมมาเยอะอยู่เหมือนกันประมาณเท่าไหร่ครับ
เดือนหนึ่งได้ครับ
เดือนหนึ่งโอ้โหเต็มร้อยเลยว่าอย่างนั้นกับผู้ชกคนนี้นี่ได้มีการศึกษาเขามามากมายขนาดไหน
ก็ศึกษามาอยู่อาทิตย์หนึ่งครับ เขาเป็นมวยหมัดครับ
อือหือดูแล้วเป็นไงน่ากลัวไหม
ก็น่ากลัวอยู่ครับ
นะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าเราทำเขาแตกตอนนั้นความมั่นใจมาเป็นไงบ้าง
ก็มั่นใจเยอะกว่าเดิมเยอะแล้ว
อ่า
ก่อนต่อยก็เก่งๆครับแต่พอได้แตกก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นครับ
แต่เขาก็บุกเราหนักเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ตกใจไหมตอนนั้น
ก็ตกใจอยู่นิดนึงครับ
ยกสองนี่กะเผด็จศึกเลย
ใช่ครับ
ไอ้จังหวะนั้นน่ะคือลุยเข้าไปลุยเข้าไปแต่เขาไม่ยอมลงทีตอน
ใช่ครับ
รู้สึกท้อไหม
ก็เหนื่อยเลยเหนื่อยเลยครับ
ฮะ เหนื่อยเลยใช่ไหม เออ
ครับผมวันนี้เรื่องของน้ำหนักตัวเป็นไงฮะ
ก็เขามา109ผมอยู่107ครับ
อือหือ
ก็แบกเขา3 ปอนด์ครับ
โอ้โหแบกเยอะเหมือนกันว่าอย่างนั้น
ครับ
นะฮะ
แล้วการขยับมาต่อยเร็วขึ้น1 สัปดาห์เนี่ยเป็นไงมันมีผลต่อร่างกายยังไงบ้าง
ก็มีผลครับเพราะว่าซ้อมมาเดือนหนึ่งไม่ค่อยได้เร่งครับ มาเร่งอยู่3 วันสุดท้ายเองครับ
ก็คือมารู้ก่อนชกแค่3 วัน
ใช่ครับ ก็ได้เร่งอยู่แค่2-3 วัน4 วันประมาณนี้ครับ
นะครับผมนะผ่านไปดีไปได้ค่อนข้างที่จะประทับใจพอสมควรคะแนนเต็ม10ให้ตัวเองเท่าไหร่ดี
ให้สัก7 คะแนนครับเพราะยังมีเอื่อยอยู่ครับแบบ
ยังเหนื่อยอยู่นะฮะ
ครับ
นะครับน้ำหนักตัวนี่ก็เอาสักเท่าไหร่ดีที่จะเป็นน้ำหนักดีสุดของเรา
ก็ประมาณนี้นะครับ106 107เองครับ
106 107เล็งใครไว้เป็นไฟหน้าไหมอยากจะเจอใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ยังไม่มีนะ ยังเลยครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์เถอะ
ใช่ครับ
นะฮะ
ถามนิดนึงสิ ยกสองเนี่ยค่อนข้างได้เยอะนะแต่สามยก ที่เหลือเนี่ยมันเหมือนกับว่า ชิงจังหวะมันเหมือนกับจังหวะมันอยู่ที่ทางคู่ต่อสู้เขา
ใช่ครับ
ไอตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมมันไม่เหมือนยกสองอ่ะ
ก็ ยกสองไปเร่งจนเหนื่อยเองครับ
อ๋อห
ครับ
มดยกไหน
ประมาณยกสามครับ
หมดยกสามหมดด้วยเหรอ
ครับ
โอ
เพราะว่าไปเร่งยกสองเยอะเกินครับ
้ คือกะเร่งน็อกกันนะ
ก็ใช่ครับ
แต่ยังเอาตัวรอดมาได้เนาะยังคือยังโต้ยังเถียงตลอดเวลาอยู่
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่หนูอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้17ครับ
17 ปีมาชกที่ช่องเจ็ดกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองครั้งแรกเป็นไง
แพ้แสนศึกครับ
ครั้ง
ครั้ง
ครั้งที่สองครั้งแรกแพ้แสนศึกเหรอแสนศึกไหนครับ
ครับ สราชภูมิครับ
อ๋อคาใจไหมนั่นน่ะ
ก็คาใจแล้วก็ไป แก้มือที่อ้อมน้อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
อ๋อแก้มือ ชนะคืนละ
ครับ
ครับวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะฉายแววเหมือนกันนะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะฉายแววเหมือนกันแต่หมดยกสุดท้ายเนี่ยคู่ต่อสู้เขาก็มั่นใจว่าเขาชนะเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เราก็มั่นใจ
ก็มั่นใจครับ
จังหวัดไหนครับเนี่ย
คนจังหวัดสุโขทัยครับ
สุโขทัยเหนือเลยเหรอ
ครับ
เอาบอกพี่น้องชาวเหนือหน่อยพูดภาษา ภาษาเหนือเนี่ยเอาลงท้ายเจ้าเจ้าเนี่ยเอา
ก็ขอขอบคุณคนสุโขทัยครับที่เป็นกำลังใจให้ผม ก็ไฟต่อไปจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
อ๋ออันนี้ภาษาเหนือแล้วเหรอ
คนสุโขทัยพูดไม่ใช่
เหนือแล้ว ประมาณนี้ใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่ครับ
เอาถ่ายรูปหน่อยไหม
คู่แรกก็จบไปเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับศึกมวยไทย7 สีครับวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมครับเป็น คู่แรกที่ยกมาจาก อาทิตย์หน้าครับเดิมเนี่ยจะเป็นทางด้านของเด่นเมืองจันทร์ที่ ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วก็ถอนชกไปเลยยกเอาคู่ของเพชรสิงห์ขร ส.สมานการ์เมนต์นะครับมาเจอกับเจ้าฟิลผดุงชัยมวยไทยครับ คือออกสตาร์ทมาเรทเนี่ยขยับต่อทางด้านฟิล 3-2 ครับคือเกมมันมาเริ่มเปลี่ยนในช่วงจังหวะยก2ครับทางด้านของเจ้าฟิลเนี่ยมามีจังหวะ ยำลุยชุดใหญ่ครับเล่นเอาทางด้านของเจ้าเพชรสิงห์ขรเนี่ยมีอาการเมาแล้วก็มีแผลแตกแต่ยก2ครับ หมด2ยกนี่ราคาไปไกลพอสมควรครับ เป็นทางด้านของเจ้าฟิลเนี่ยไปต่อเป็นต่อถึง 8-1 11 ครับ มายก3ครับทางด้านของ เพชรสิงห์ขอนก็พยายามที่จะเร่งนะครับขยันออกแข้งหมด4ยกก็เป็นรองอยู่ 4-1 ครับทางด้านของเพชรสิงห์ขอนครับยก5ก็มาไล่ก็ คือไล่แล้วก็ทำได้ไม่ต่อเนื่องครับในทางด้านเจ้าฟิลคุมเกม เอาชนะคะแนนไปในที่สุดครับประเดิม คู่แรกในศึกมวยไทย7 สีครับวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราติดตามคู่ต่อไปครับหลังเกมมวยไทย7 สีกับผมแอดมินบีมครับทางช่อง YouTube ดูมวยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ